หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูไนเต็ดพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันมาฝากกัน รวมถึงข่าวอื่นๆรอบรั้วปีศาจแดง ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาเพิ่มเติมได้ที่เพจแมนยูสู้ตายอีกหนึ่งช่องทาง และติดตามข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มกันที่พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันแข่งขันที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดคือวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ สามสิบ ธันวาคม เวลาตีสามตรงถ่ายสดทาง True Premier League Football เอช ดี หนึ่ง ผลภาพผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตาย รวมถึงเพจดูบอลกับแนท พาสดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมแมนยูไนเต็ดชนะ สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดเสมอเลสเตอร์ซิตี้ สองประตูต่อสอง แบบสุดมันที่สนาม King Power Stadium วูล์ฟแฮมป์ตัน ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ที่สนามโมลินิว ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุด แมนยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง เสมอกัน สาม นัด และก็วูล์ฟแฮมป์ตันชนะ หนึ่ง เกมนัดล่าสุดที่พบกันแมนยูไนเต็ดเสมอกับวูฟไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ช่วงต้นปีที่ผ่านมา เกร็ดน่ารู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจและช่องแมนยูสู้ตายแมนยูไนเต็ดมีผลงานที่ดีขึ้นสำหรับเกมในบ้านศึกพรีเมียร์ลีก สาม เกมหลังชนะ สอง เสมอ หนึ่ง คือการชนะเวสต์บรอมวิชและชนะลีดส์ยูไนเต็ดรวมถึงเสมอแมนซิตี้ส่วนเกมในพรีเมียร์ลีกนับทั้งเหย้าและเยือน แปด เกมหลังสุดชนะได้ หก และเสมอ สอง ไม่ปราชัยต่อทีมใด ครั้งสุดท้ายที่แพ้คือแพ้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าอาร์เซนอลบุกมาเฉือน หนึ่งศูนย์ เมื่อเดือนพฤศจิกายน แต่มีเพียง สอง เกมเท่านั้นที่แมนยูไนเต็ดเก็บคลีนชีทได้คือการชนะเวสต์บรอมวิชและเสมอแมนซิตี้ ซึ่งยูไนเต็ดต้องพยายามยกระดับเกมรับต่อไป เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกับเกมรุก วูล์ฟแฮมป์ตันเล่นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีก แปด เกมหลังสุดชนะ สาม และแพ้ไป ห้า โดยพวกเขาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ลีดส์และอาร์เซนอล และก็มีแพ้ทีมใหญ่อย่างเชลซี เลสเตอร์ รวมถึงลิเวอร์พูล แต่เมื่อมองย้อนกลับไป เก้า เกมหลังในพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเยือนนั้นชนะได้ สาม เกม และเสียประตูไปถึง แปด เกม ครั้งสุดท้ายที่ชนะและเก็บคลีนชีทได้คือการเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ สองต่อศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคม บรูโน่ เฟร์นันเดสมีส่วนร่วมกับประตูของยูไนเต็ดไปแล้ว สามสิบเอ็ด ลูกใน ยี่สิบแปด เกมที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก แบ่งเป็นยิงเอง สิบแปด ประตูและแอสซิสต์ให้เพื่อน สิบสาม ครั้ง ส่วนเอดิสัน คาวานี่ยิงไปแล้ว สาม ประตูกับทำ สอง แอสซิสต์ในการลุกมาจากมานั่งสำรองสำหรับเกมพรีเมียร์ลีก นักเตะของวูฟที่ยูไนเต็ดต้องระวังให้ดีคือเปโดเนโตทำไปแล้ว สี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกจากการลงเล่น สิบห้า เกม ถือเป็นนักเตะคีย์แมนของนูโน่ เอสปริโตซานโต สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแมนยูไนเต็ดจะไม่มีมาร์กอสโลโฮที่บาดเจ็บน่องเหมือนเดิม ส่วนอารอน วิซาก้า วิกตอร์ ลินเลิฟ และมาคาส แรดฟอร์ด สามคนนี้ต้องรอประเมินขั้นสุดท้าย วูฟไม่มีลาอูคิมิเนสและจอห์นนี่คลาสโต ส่วนเลนเดอร์เดนดองเกอร์กับวิลลี่โบลี่ต้องรอประเมินความฟิต สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมแมนยูไนเต็ดของโอเลกุนาโซชามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเดบิดเดคา กำลังสี่คนแบ็คขวาถ้าอารอนวิซาก้าลงไม่ได้จะเป็นหน้าที่ของอักเซลตูนเซเบ้ เอริกบายี่จับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบ็กซ้ายมีโอกาสที่อเล็กเตเลสจะได้ลงเล่นบ้าง มีฟิลตัวกลางปอปอกบา น่าจะได้ลงมาจับคู่กับเฟร็ดหรือสกอตแมคโทมิเนคนใดคนหนึ่ง และคนน่าจะได้มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองสำหรับช่วงโปรแกรมโหด สามตัวด้านบนมีเมสันกรีนวูดอยู่ฝั่งขวาบูโน่แฟนเดสอยู่ตรงกลาง ทางซ้ายถ้ามาคาสแรดฟอร์ดฟิตไม่พอจะเป็นหน้าที่ของอองโตนี่แม็กเซล หน้าเป้าเป็นเอดิสันคาวานี่ วูฟของนูโน่เอสปริโตซานโตมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน ผู้รักษาประตูลุยปาติซิโอก็หลังสี่คนเนลสันเซเมโดยินแบ็คขวา คอนเนอร์โคดี้กับโรแมงไซจับคู่กันตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คแบ็คซ้ายเป็นไรอันนูลิ มีฟิลตัวกลางลูเบนเนเวสกับจาวมูตินโญ่สามตัวด้านบนมีอาดามาเตาเร่ดานิเอลโพเดนส์และเปโดเนโตกองหน้าตัวเป้าฟาบิโอซิลวา รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่จอห์นมอสส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี เอ อาร์ คือไซมอนฮูเปอร์ ตอนที่ข่าวประจำวันครับ มิลานเริ่มถกผีหวังเซนดาโลถาวร กาโชเมคาโตสื่ออิตาลีรายงานว่าเอซีมิลานหวังตั้งโต๊ะเจรจากับแมนยูไนเต็ดเพื่อคว้าตัวเดียโก้ดาโลแบ็คขวาอนาคตไกลไปร่วมทีมแบบถาวรหลังโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในช่วงสัญญายืมตัว ดาโลย้ายมาเล่นกับทีมปีศาจแดงดำในระยะสั้นช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ในสัญญาจะไม่มีระบุเงื่อนไขซื้อขาดเอาไว้แต่แหล่งข่าวเผยว่าทั้งสองทีมอาจจะเปิดการเจรจาระหว่างซีซั่นเพื่อให้การย้ายทีมเกิดขึ้น ดูท่าทีแล้วฝั่งปีศาจแดงก็พร้อมปล่อยตัวดาโลไป เพราะในตำแหน่งนี้พวกเขามีทางเลือกทั้งอารอนวิสซากาทิโมธีโฟซูเมนซาเบรนดอนวิลเลียมรวมถึงอักเซลโตนเซเบ้ที่เล่นได้และหากปล่อยนักเตะออกจากทีมได้ก็สามารถนำเงินส่วนนี้มาซื้อนักเตะตำแหน่งอื่นเดียโกดาโลย้ายจากปอร์โตมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในยุคของโจเซ่มูรินโญ่ ปีนี้เขาลงเล่นให้กับเอซีมิลานไปแล้ว สิบเอ็ด นัดในทุกรายการทำไปหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์แรชชี่ยกคาวานี่ช่วยเพิ่มเกมรุกผีให้ดุดัน มาคาส แรชฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งปีศาจแดงออกมากล่าวว่าการที่สโมสรมีเอดิสันคาวานี่เข้ามาช่วยเติมเต็มนั้นทำให้มิติเกมรุกของปีศาจแดงมีความอันตรายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำประตูหรือแอสซิสต์หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยมีบทบาทสำคัญกับทีมมากขึ้นเรื่อยๆในยุคของโอเลกุนาโซชาและกองหน้าตัวเก่าก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นฐานะตัวจริงหรือสำรองโดยทำไปแล้ว สี่ ประตูกับสองแอสซิสต์รวมทุกรายการแรชฟอร์ดกล่าวว่าเขาเป็นผู้เล่นระดับโลกเปี่ยมไปด้วยสัญชาตญาณกองหน้า การมีเขาอยู่ในทีมช่วยเพิ่มแนวทางการเล่นให้กับเราได้หลากหลายมากขึ้น มันสำคัญมากๆสำหรับกองหน้าที่คุณจะมีส่วนร่วมกับประตูหรือแอสซิสต์ การได้ลงเล่นเคียงข้างเขามันยอดเยี่ยม จังหวะที่เขาลงมารับบอลต่ำ มันเป็นการดึงกองหลังออกจากตำแหน่ง เพื่อเปิดทางให้กับบรูโน่มีพื้นที่มากขึ้น แม้เราจะโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมกับเลสเตอร์ ในห้องแต่งตัวเราคุยกันว่าในเกมหน้าต้องเก็บชัยชนะให้ได้ เราผิดหวังที่ไม่ชนะเกมล่าสุด แต่เราก็ฟื้นฟูร่างกายและเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดสำหรับเกมถัดไปแล้ว เตเลสเผยคู่ซีช่วยปรับตัวในแคมป์ผีแดง อเล็กเตเลสแบ็กจอมบุกของแมนยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาปรับตัวให้เข้ากับทีมได้รวดเร็ว เพราะมีบรูโน่ เฟร์นันเดสและเฟร็ดสองมิดฟิลด์ของสโมสร ที่เข้ามาช่วยทำให้งานต่างๆของเขาง่ายขึ้น แบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลเปิดเผยกับโอโจโก้ว่าในฐานะที่ทีมเรามีความเป็นปึกแผ่น ผมต้องขอขอบคุณบรูโน่ เฟร์นันเดสและเฟร็ดเป็นอย่างยิ่ง ทั้งคู่ช่วยผมทั้งเรื่องการปรับตัวเรื่องที่อยู่ และหลายๆเรื่องพวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆบรูโน่เป็นคนที่แข็งแกร่งมากในห้องแต่งตัวของทีม เขาแสดงออกถึงความเป็นผู้นำคอยช่วยเหลือทุกคน เราพูดคุยกันตลอดเวลา ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีและมันส่งผลต่อการเล่นในสนาม ส่วนเฟร็ดถือเป็นความภูมิใจและเป็นเกียรติมากๆ ที่มีเพื่อนร่วมทีมแบบเขาอยู่ในสโมสร อเลตเลสกำลังเบียดแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายกับลุคชออย่างสนุก ถือเป็นออปชั่นในขุมกำลังที่เพิ่มมากขึ้นของแมนยูแต่ตอนนี้ โดยทั้งคู่มีจุดเด่นคนละอย่าง และเติมเต็มสภาพความพร้อมให้กับทีมในการเลือกใช้งาน ไอแมงมุมคัมแบ็กคาวานี่ลุยซันโวหมาป่า อัปเดตขุมกำลังแมนยูเต็ดก่อนเกมดวลวูฟคืนนี้ โซชาให้สัมภาษณ์ว่าวิกตอร์ ลินเลิฟไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนๆในวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมงานสตาฟจะรอดูอาการของเขาอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถัดไป ส่วนอารอน บิซาก้ากลับมาซ้อมกับเพื่อนๆได้แล้ว เขาน่าจะพร้อมลงเล่น โซชายังได้พูดถึงเวลาที่ได้พักมากกว่าวูฟว่า เรามีเวลามากกว่าพวกเขา สามสิบ ชั่วโมงในการฟื้นตัว หวังว่าทีมจะสามารถสร้างประโยชน์จากพลังงานเหล่านั้นได้ ส่วนเอดิสัน คาวานี่ที่ลงมาเป็นตัวสำรองเกมกับเลสเตอร์และทำแอสซิสต์ประตูที่สองนั้น โซชาพูดถึงดาวยิงตัวเก๋า เขาคือนักเตะตัวจริงของเรา คุณภาพแบบเขาไม่อาจจะเป็นอย่างอื่นไปได้ ผมเชื่อมั่นในตัวคาวานี่ แต่เรามีการแข่งขันในตำแหน่งดังกล่าว เขาอาจจะได้ลงเล่นตัวจริงมากกว่าเดิม เขาคือเพชฌฆาตดาวยิงมีความเป็นมืออาชีพ เขาแสดงให้เห็นว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จในอาชีพค้าแข้งมากมายขนาดนี้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเหลือเวลาค้าแข้งอีกไม่กี่ปี แต่ไม่ว่าเขานี่จะอายุเท่าไหร่ เขายังเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟิตที่สุดของเรา ผมจะไม่พูดอะไรมาก นอกจากว่าเขานี่เข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้เกิดขึ้น นับตั้งแต่เขาย้ายมา และยังทำให้คนอื่นๆพัฒนาฝีเท้าตามไปด้วย โอเล่ให้สัมภาษณ์แบร์ไต่ว่าทีมพร้อมจะขยายสัญญากับเอดิสัน คาวานี่ออกไป ซึ่งสามารถใช้ออปชั่นที่มีอยู่ได้เลย เมื่อถึงเวลาที่ต้องการ พลพรรคผีแดงอย่าลืมอยู่เชียร์ทีมแบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไปครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมหวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย